วิธีการตั้งค่านะคะไม่ให้เราติดลายน้ำนะคะของ TikTok เนี่ยเราจะทำอย่างไรนะคะ วันนี้เนาะโค้ชพิมพ์จะบอกวิธีการดาวน์โหลดแบบไม่มีลายน้ำนะคะ ให้กับทุกคนนะ อย่าลืมนะคะ กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์นะคะ ถามสิ่งที่อยากรู้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดในรายการโปรดไว้ได้เลยนะคะ ไปดูคลิปนี้กันเลยค่ะ
ลายน้ำที่ติดนะคะ หลายๆคนก็ควรจะรำคาญมากๆเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้โค้ชพิมพ์จะสอนวิธีการลบลายน้ำนั่นเองนะ อ่ะเร็วเราก็เข้ามาหน้าช่องตรงนี้ปกติเลยนะคะ ที่เราจะโพสต์นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เราสังเกตตรงที่คำว่าตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ กดจิ้มตรงนี้นะ กดไปแล้วนะคะ เลื่อนลงมาให้สุดเลย ทุกคนจะเห็นตรงนี้ค่ะ บันทึกโพสต์แบบไม่มีลายน้ำ อ่า กดตรงนี้เปิดไว้ได้เลยส่วนนะคะ ถ้าเราจะบันทึกไปยังอุปกรณ์ด้วย เราก็สามารถเปิดตรงนี้ไว้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่อยากให้คลิปมันซ้ำ ไม่อยากให้ไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรา เราก็แค่ปิดตรงนี้ไป เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วโค้ชพิมพ์นะคะ จะเอาคลิปเนี่ยนะคะ ไปโพสต์นะคะ อ่ะ พิมพ์ก็เลยนะคะ จะตั้งค่าเป็นบันทึกไปยังอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะเช็คนะคะ ว่าคลิปของเราเนี่ยนะคะ อ่ะ มีเสียงไหมอะไรไหมด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทำตามโค้ชพิมพ์นะคะ ในคลิปนี้แบบนี้ได้เลย นั่นก็คือนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ บันทึกโพสต์แบบไม่มีลายน้ำเนี่ย ก็จะไม่ติดลายน้ำไปนั่นเองค่ะ